ณเมืองหนึ่งที่เต็มไปด้วยแสงสีและเครือข่ายโซเชียล มีหญิงสาวคนหนึ่ง นามว่านัตตี้ เธอเป็นหญิงงามผู้มีรอยยิ้มอ่อนหวาน จนชายใดเห็นก็เผลอใจหลงรัก แต่เบื้องหลังความสวยนั้น คือใจที่แฝงกลอุบาย และแผนหลอกลวงที่เธอใช้มาแล้วกับชายหลายคน วันหนึ่ง เธอเห็นชายหนุ่มหน้าตาดีชื่อว่าบอย เป็นคนจริงใจ สุภาพ และมักโพสต์เรื่องราวครอบครัว การทำงานและความฝันในการมีชีวิตมั่นคง นัตตี้เริ่มทักบอยผ่าน Facebook ทุกเช้าเย็น เธอบอกว่าเธอเป็นนายหน้าขายที่ดินและเทรดเดอร์ Forex ผู้ประสบความสำเร็จ เช้านี้ตลาดขึ้นดีมากเลยค่ะ ได้มาเป็นหมื่นแล้ว ถ้าพี่บอยลงทุนด้วยจะได้กำไรแน่ ๆ นะคะ เธอโพสต์ไลฟ์สไตล์หรูหรา ทั้งนั่งรถยุโรป กินอาหาร 5 ดาว เที่ยวต่างประเทศ ไม่นาน บอยก็เริ่มหลงรักและเรียกเธอว่าที่รัก เขาเริ่มเชื่อมั่นว่า เธอคือโอกาสที่ฟ้าประทาน วันหนึ่ง นัตตี้ชักชวนบอยให้ลงทุนผ่านแพลตฟอร์มเทรดที่เธอใช้ ลงทุนแค่หมื่นสองหมื่นก่อนก็ได้ค่ะ ลองดูก่อนก็ไม่เสียหายเนอะ บอยตกลงและเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีของเจ้าหน้าที่แพลตฟอร์มที่นัตตี้แนะนำ เขาเห็นตัวเลขกำไรเพิ่มขึ้นทุกวัน เขาดีใจและเริ่มเพิ่มเงินลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงหลักแสน เมื่อเขาขอถอนเงิน กลับมีคำตอบว่า ต้องโอนเพิ่มอีก 200,000 บาทเพื่อเปิดระบบถอน นัตตี้บอก พี่บอยโอนเลยค่ะ นัตตี้ก็เคยเจอแบบนี้เหมือนกัน แต่โอนแล้วสุดท้ายถอนเงินได้หมดเลย บอยลังเล แต่สุดท้ายก็โอน แต่ยังถอนเงินไม่ได้อีก กลับได้คำตอบใหม่ว่า ระบบพบความผิดพลาดต้องโอนเพิ่มอีก 1 ล้านบาทถึงจะถอนทั้งหมดได้ ถึงตอนนี้บอยเริ่มรู้สึกผิดสังเกต เขาทักไปถามนัตตี้ แต่นัตตี้เพียงตอบว่าทำตามก็ได้เงินนะคะถ้าไม่อยากเสียโอกาสก็ต้องกล้า ด้วยความรัก ความไว้ใจ บอยโอนอีก 1 ล้านบาท และนั่นคือจุดจบ หลังจากนั้นแพลตฟอร์มเงียบหาย เจ้าหน้าที่ไม่ตอบ นัตตี้บล็อกเขาไปแล้ว บทเรียนจากนิทานหญิงผู้หลอกลวง ความรักที่รวดเร็วอาจไม่ใช่รักแท้ แต่คือกับดัก อย่าไว้ใจใครเพียงเพราะคำพูดหวานและภาพลวงตาในโซเชียล การลงทุนที่แท้จริงต้องโปร่งใส ตรวจสอบได้ ไม่ใช่มีเงื่อนไขที่ไม่สมเหตุสมผล หากมีคำว่าต้องโอนเพิ่มก่อนการถอนเงิน นั่นคือธงแดง การหลงรักโดยไม่ตั้งคำถาม อาจทำให้เราต้องจ่ายค่าความไว้ใจ บอยจึงเดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ พร้อมน้ำตาและบทเรียนราคาแพง